พระโสดาบันรู้จักอินทรีย์หก ภิกขุทั้งหลาย อินทรีย์หกอย่างเหล่านี้มีอยู่ หกอย่างอะไรเล่า หกอย่างคือ จักขุนทรีย์ โสตินทรีย์ ฆานินทรีย์ ชิวหินทรีย์ กายินทรีย์ มนินทรีย์ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อใดแลอริยสาวกมารู้จักความก่อขึ้นแห่งอินทรีย์หกเหล่านี้ รู้จักความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งอินทรีย์หกเหล่านี้ รู้จักอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ในแง่ที่มันให้รสอร่อย รู้จักอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ในแง่ที่มันให้แต่โทษร้ายกาจ ทั้งรู้จักอุบายที่ไปให้พ้นอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ตามที่ถูกที่จริง ภิกขุทั้งหลาย เมื่อนั้นแหละ อริยสาวกนั้นเราเรียกว่า เป็นพระโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เที่ยงแท้ต่อพระนิพพาน จักตรัสรู้ธรรมพร้อมได้ในเบื้องหน้า